ตรงนี้มัน เริ่มขาวแล้ว ต้องไปลงสีให้มันเข้มหน่อยพี่ส่วนปลายๆเนี่ยเน้นสว่างสว่างได้ ตัวนี้คือทรงฟาร่านะครับทรงฟาร่า ความยาว6 นิ้วนะ เป็นทุยต่ำแล้วก็ กระบังก็ไม่สูงนะครับ ไปหาดูเอาคลิปที่ผ่านมานะกระบังก็ไม่มีอะไรหรอก คืออยู่ที่หน้าตาลูกค้าด้วยว่า ควรจะยกต่ำยกสูงก็ไปคุยกับลูกค้านะ ลูกค้าจะรู้ดีว่า ความสูงของกระบังหน้ากระบังลม มันประมาณไหนเขาจะทำมาทั้งชีวิตเขาจะรู้ แต่สำหรับมือใหม่ก็ คุยกับเขาเยอะๆว่าประมาณไหน บนก็คือโกยมาหลังบ้านนะ ให้มันมีลูกไล่ฉีดสเปรย์ใส่นิ้วมือ แล้วก็ดึง เราจะให้ทรงนี้ไปอยู่ถึงนู่นนะ เลยจังหวัดอยุธยาไปอีก เลยอำเภอท่าเรือไปเลย ให้ไปสวยที่แถวอุทัยธานี อำเภออุทัยนะไม่ใช่อุทัยธานีนะ
เออใช่
อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่างใหญ่ก็ไปตั้งสมาคมไทยบาร์เบอร์ และเสริมสวยอยู่ที่อำเภอนั้น ก็เลยต้องเน้นย้ำหน่อยว่าอำเภออุทัยเป็นของจังหวัดอยุธยา
แล้วถ้าอย่างสมมุติถ้าหมายถึงมีชมรมก็มีร้านตัดผมที่ช่างใหญ่ไปแบบให้ความรู้เหรอคะ
อะไรนะครับ
สมมุติว่าพอมีชมรมแล้วช่างใหญ่ก็ไปให้ความรู้เหรอคะหรือว่า
ก็คืออย่างนี้ครับก็คือ สมาคมไทยบาร์เบอร์ ได้รับอนุญาตให้จดจัดตั้งถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
จากนายทะเบียนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย กระทรวง แรงงานครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องก็จะ ไปจบที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะนายทะเบียนของสมาคม นะครับแล้ว ก็สามารถรวมตัวสามารถจัดกิจกรรมได้
อ๋อ
ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาให้ความรู้ เสริมสมรรถนะแข่งขันอบรมเชิงวิชาการ แล้วก็ทำได้ทุกอย่าง แต่ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง นี่ก็ข้อที่9เขาระบุไว้อยู่ เพราะมันเป็นการรวมคนการรวมตัวครับต้องขออนุญาตในส่วนของฝ่ายปกครองหรือราชการ จะทำซีซัวไม่ได้ครับผิดกฎหมาย ประมาณนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูข้างหลังหน่อย ดูข้างหลังหน่อย ประมาณนี้ ต่อไหม
อ๋อ
ฟาร่าสวอนออกนะครับ หรือว่าลอนสวอนนะ ถ้าต้องการให้ผมมันน้อยโดยเฉพาะลูกค้าที่ ผมเยอะต้องการให้ ดูผมน้อยๆก็ให้ไดร์ม้วนเข้านะหรือว่าฟาร่างุ้มเข้านั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปนะแค่นี้ก็ดีแล้วขอบคุณครับพี่ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน52แยก3นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง5ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับถ้าออกประตู 3 จะเป็นลงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชนทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆ